เกี่ยวข้าวแล้วค่ะ นาตาแพง นะคะ นี่ ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว แบ่งให้ลูก ทุกๆคนนะคะ เท่ากัน แต่ก็ลูกๆก็ไม่ได้ทำนะคะ ตาก็ให้ คนเข้ามาทำ เต็มอุ้มค่ะ เอาไปเทใส่รถน้องนนท์ สมัยเป็นเด็กนะคะ ก็ได้ มาช่วยพ่อทำนาอยู่นะคะ สมัยเด็ก โตทันอยู่ แต่ว่าเกี่ยวค่ะ เกี่ยวมือแบบนี้แหละ แบบคุณยายเกี่ยวนี่แหละ สมัยเป็นเด็ก มาวิ่งเล่นตามทุ่งนา ก็มาช่วย คุณตาคุณยายเกี่ยวข้าว พ่อกับแม่เกี่ยวข้าว เป็นลูกชาวนาค่ะ พูดได้เต็มปากเลยนะคะ ครูเอ๋เป็นลูกชาวนา ชาวนา 100% นะคะ สมัยเด็กๆ พ่อกับแม่ก็จะไล่วัวไล่ควายมานะคะ พี่ชายก็มา พี่ละนะคะ พี่ชายคนโต พี่เละ พี่ชายคนที่สอง ครูเอ๋เป็นลูกสาวหลานะคะ ลูกสาวคนสุดท้อง ตัวเล็กๆ จะวิ่งตามหลังพี่ๆ มานะคะ นี่ สวยมาก ข้าว เมล็ดข้าวสวยเสมอกัน เรียบเลย เม็ดสวยมาก ไม่ค่อยมีปนค่ะ มาแล้วค่ะ เสี่ยตินสำรวจดูเม็ดข้าว มาแล้ว นี่ วิ่งที่รถ เกี่ยววิ่งนะคะ ก็จะเป็นนาของครูเอนะคะ สามพี่น้องรวมกัน นะคะ ไม่ได้มาทำนาเอง ให้ตาทำนา กระท่อมพักของตาแพง วิ่งฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นของลุงละของพี่ละ นะคะ ของพี่เละจะอยู่ข้างบนนู้น ของพี่เละอยู่ข้างบนนู้นนะคะ สามพี่น้องไม่ได้ทำให้ตาทำนานะคะ ชาวนากระดูก สันหลังของชาติ คูโบต้า DC 70เราไปดูรถ ดูรถพี่นนท์กัน นี่ค่ะ เมื่อกี้ ระหว่างรอรถเกี่ยวเต็ม ไปเดินหาเก็บผักกระแยงหรือผักอีออมนะคะ ได้เต็มถุงเลย เจตินชอบกินค่ะ ชอบ ให้ใส่ต้มปลา เขาบอกว่ามันหอมมันอร่อย ว่าจะลองเอาไปปลูกดูนะคะ ว่าจะปลูก เกิดไหม ตากลับแล้วเหรอ ตาแพงกลับแล้วเหรอ ค่ายเขาบอนน ดู บรรยากาศยามเย็นๆค่ะ ตอนนี้ก็ 4:51 น.เกือบ5 โมงแล้วค่ะ สมัยก่อนต้นไม้เยอะมาก ทุ่งนาอย่างนี้ แต่ตอนนี้หมดแล้วค่ะ ต้นไม้หมดแล้ว พี่นนท์และพี่โดม วันนี้บอกยังไม่ได้กินข้าวเลย ข้าวเที่ยงยังไม่กินเลย กินลูกชิ้นคนนะ
เจ้าภาพทำไมไม่ดูแลเลย
เออ ใคร
ฮะ
เป็นเจ้าภาพ เจ้าคือบ่ดูแล
คอยบ่ได้เฮ็ดหน้า
ว้าย
ดูคนอื่นเฮ็ดดิ เก็บถูกไหมนั่นน่ะผักกระแยงอ่ะ
อ่ะดูสิ
ไหน
ดูสิ เก็บถูกไหม
โอ้ยไม่ใช่ มันไม่ใช่ผักกระแยงเนี่ย โอ้ การหนักแล้วนะเนี่ย
ลองใส่ก่อนอันนี้ใหญ่ไหม
พาไปถอนหน่อยเร็ว โอ้ หนักมากเมื่อคืน
โอ้มันเยอะแล้วเนี่ย
หนักมากเลยเมื่อคืน ให้ถอน
มันจะมีผักกระแยง ไงอีกแบบหนึ่งเด้อ มันไม่หอมมันกินไม่ได้เลย
แบบไหนอะ
ก็มันเขาเรียกว่าอะไรหรอก เขาเรียกว่าอะไรวะภาษาเขมรอ่ะ อันนี้หอมอยู่หอมหมดอยู่ ไปต้มกับปลาช่อนปลาหมอปลาดุกโอ้ยหอมอย่างงี้เลยใส่ปลาร้า โอ้สดร้อนๆโอ้ยแซ่บ ผมชอบมากเลยต้มปลาใส่ผักกระเยง
มา
พ่อแม่เคยทำให้กินตั้งแต่ เล็กๆนี่เอาไปปลูกเหรอ
เอาไปปลูก อันนี้มันมีรากเอาไปปลูก
ไปปลูกริมสระเนาะ
มันขึ้นไหมปลูกริมสระ
เฮ้ยมันชอบน้ำ
เออ ถ้ามันขึ้นก็ไปปลูก กลับไปนี่ต้องปลูกเลยนะไม่งั้นตาย กลับไปนี่ต้องไปปลูก
ไปปลูกในนั้นก็ได้เด็กกระถางต้นไม้อ่ะ
ปลูกได้แล้วก็รดน้ำ
เออ นั่นแหละ
มันชอบน้ำไม่ใช่นี่
ใช่เอาไปวางไว้ตรงนั้น ไปวางไว้ใกล้กับก๊อกน้ำ
อืม
แถวแถวครัวน่ะ
เออ
ใช่ไหมล่ะ ตรงนั้นน่ะมันชุ่มอยู่ นั่นแหละ
ได้เยอะได้เยอะ
ไม่เยอะอยู่ ต้มปลาด้วยยันเนี่ย
ในป่า ได้ปลาไหมล่ะตาได้ปลาไหม
หมอ
เก็บ
อะไรนะครับ
เอาลูกล่ะไปนู่นละ นี่พี่คนทำนาให้ค่ะ ลูกพ่อเสี่ยว ลูกพ่อนี่ ที่ทำนาให้ลูกพ่อนี่
ไหน
เอาวัวมาดูแลให้ด้วยแดง น้องโชคน้องโชค นี่ ถ้าอ้วนนี่สวยมากเลย นี่ ไม่อดหญ้าแล้วหญ้าเยอะแล้ว พี่เอาไปผูกไว้ไหนพี่ พี่นพเอาวัวหนูไปผูกไว้ไหน เห็นแล้วไม่เวลาผูกที่ไหน อ๋อกระท่อมตาข้างบนใช่ไหมอ๋อเลี้ยงไว้นี่อ๋อพอดีเลย เออเลี้ยงตรงนี้แหละเนาะ ไปแล้วลงอีกแปลงแล้วค่ะ กัน ตอยังใหญ่เลยตอนี้เอาออกไม่ได้ตอโบราณ ต้นไม้ ใหญ่กลางนา เหลือแต่ตอแล้ว อันนั้นก็กำแพงบ้านฝรั่ง ฝรั่ง อยากอยู่ข้างนอกออกมาซื้อที่ดินข้างนอกอยู่ ซื้อที่นาของน้องชายตะแพงค่ะ เนี่ยที่เป็นรั้วเนี่ยทั้งหมดเลยเป็นที่นาของน้องชายตะแพง ขายพากันขายหมดเลย นี่ ไม่ใช่น้อยๆนะคะเนี่ย เหลือตะแพงคนเดียวที่ไม่ขายเก็บไว้ให้ลูกนะคะ นี่ก็ขายหมดเลยดูสิ มาฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่ของตะแพงถัดมา เดี๋ยวจะพาเสี่ยตินกลับบ้านแล้วค่ะ ไปปลูกผักกระแยงก่อน บ๊ายบายค่ะ